แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้
ท่านผู้ชมดูนะฮะ อายุเริ่มต้นยี่สิบ
ใช่
นางเปลี่ยนไปหมดทุกอย่างเลยอะ
ค่ะ
ค่ะ
ชีวิตไม่ได้เลิศหรูอะไรเลยคือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วเราก็อย่างที่บอกเราเป็นเก้งกวางเรามั่งมังผากันด้วยเราจะต้องเก่ง
อืม ค่ะ
ปรากฏเคยคิดบ้างไหมลูกว่าไอออนไลน์มันจะสร้างชีวิตใหม่ให้กับเราขนาดนี้
หนูไม่เคยคิดพี่มดดำแบบไม่รู้เลยว่าตัวเองจะไปอยู่ตรงนี้ได้คือ มันบังเอิญฟลุกอะแต่ว่าจริงๆแล้วการฟลุกของหนูน่ะหนูหนูตั้งใจนะคือตั้งแต่คลิปแรกที่หนูทำอะหนูวางคอนเซ็ปต์เลยว่าแต่งหน้ามันต้องแต่งไม่เหมือนใครอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเนี่ยก็ต้องคิดเลยว่าทำไงให้เราแตกต่างจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะการรีวิวอย่างเงี้ยคือหนูว่าเสพติดการรีวิวแบบสมัยก่อนๆที่
อืม
อืม
รีวิวแบบละเอียดมากๆแบบเริ่มจากการแบบไปดู background ของแบรนด์ว่าแบรนด์เกิดจากอะไรมีส่วนผสมของอะไรศึกษา
คือศึกษาก่อน
หา
ดังนั้นเนี่ยพอมาถึงทุกวันนี้มันมาดูความสำเร็จของการรีวิวของหนูเนี่ยหนูก็มั่นใจเลยว่าสิ่งที่หนูมีที่มันต่างจากคนอื่นคือหนูศึกษาแบบละเอียด
อืม
คือสมัยเนี้ยเขาจะแบบว่าเอาสินค้าหรือต่างๆไปแทรกในคอนเทนต์ประมาณสิบ สิบสามวิแบบว่าใช้นี่ค่ะแต่ของหนูไม่ของหนูพูดเลยว่า background ของแบรนด์เกิดจากอะไรบ้างใครเป็นคนก่อตั้งเริ่มจากอะไรสารสกัดดียังไงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่หนูทำมาโดยตลอด
อืม
จนถึงทุกวันนี้เขาบอกว่ามันปิดกั้นการมองเห็นหมดแล้ว
ใช่
ทุกอย่างมันจะต้องใช้คนที่จะมาเริ่มทำออนไลน์มันสายไปหรือยังลูก
จริงๆมันไม่มีวันสายไปครับพี่มดดำเพราะว่าเด็กก็เกิดใหม่ขึ้นทุกวันแล้วเขาก็มีแพลตฟอร์มใหม่ๆที่เกิดขึ้น
อืม
ล่าสุดยังยังมี TikTok ขึ้นมาได้เลยถูกไหมล่ะโอ้
เออ
อืม
ใครจะไปรู้ว่าวันใหม่อาจจะมีแพลตฟอร์มใหม่
มันก็ไม่จำเป็นจะต้อง Facebook อย่างเดียวแล้ว
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนทุกวันนี้ YouTube มันก็มีอิทธิพลเริ่มพอๆ Facebook แล้ว
ใช่ค่ะดังนั้นเนี่ยหนูว่าเด็กยุคใหม่ก็ต้องตามโลกให้ทันมีแพลตฟอร์มอะไรมาปุ๊บเราก็เล่นไปเลยเพื่อมันแบบมันจะพัดจะผูมันดังขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อย่าง ตอนนี้บางคนตกงานเขาบอกว่าเด็กตกงานจากมหาลัยที่เรียนจบมาใหม่ๆเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นน้องนิดหนูนิดๆหรือรุ่นหนูกำลังจะตกงานกันเยอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สมมติบอกว่าจะเริ่มหาเงินจากเด็กประเทศไทยประเทศไทยเป็นประเทศที่มีคนเรียนนิเทศเยอะที่สุดในโลกนะฮะ
ค่ะ
เราเรียนนิเทศกันเยอะมากอ่ะจะเริ่มอย่างหนูยังไง
ใช่
มันง่ายมากมันเริ่มจากการที่ต้องดูก่อนว่าเราเราชอบสิ่งไหนบางคนชอบอ่านบางคนชอบเขียนบางคนชอบทำคลิปบางคนชอบพูดบางคนชอบเต้นอย่างเงี้ยมันมันต่าง
อืม อืม
ทุกคนมีความชอบแตกต่างกัน
กัน ใช่ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องค้นเราเราพอเราค้นพบความชอบของตัวเองแล้วก็ต้องหาแล้วว่าเอ๊ะมันมีแพลตฟอร์มหรือมีช่องทางไหนที่ทำให้เรากระจายข่าวพวกนี้ว่าเราชอบอะไรให้คนอื่นได้ฟังได้
หาความชอบก่อน
ถ้าสมมติหนูเป็นพวกเราเป็นคนธรรมดาล่ะ
บ้าง ค่ะ
อ่ะอย่างหนูหนูก็เคยเป็นคนธรรมดามาก่อนเป็นคนที่อยู่ในสลัมมาก่อนด้วยซ้ำไปปรากฏว่าทำยังไงจนถึงงานผลงานเราคนก็ถึงจะดู
ค่ะ ค่ะ แน่นอนคือมันต้องแตกต่างจากคนอื่นและที่สำคัญคุณภาพมันต้องดีอย่างเช่นถ้าคุณจะถ่ายคลิปคลิปมันต้องแสงชัดไหมอย่างบางคนอยากเป็น beauty blogger เหมือนกันนั่งแต่งหน้าโอ้โหแต่ไฟนี่แดดสาดไปครึ่งนึงอีกครึ่งนึงมืดอย่างเงี้ยใครก็จะไปเห็นเห็นอะไรอะถามจริงถ้าถ้าจะทำก็ถ่ายให้มันชัดเห็นให้มันชัดอย่างเงี้ยให้คนมันเห็นไปเลยมันก็ได้แน่นอนยิ่งถ้าคนเจอบางคนเจอคอนเทนต์ดีๆหรือเจอคำพูดดีๆที่เขาหน่อยเนี่ยคนก็ชอบคนก็แชร์อะไรอย่างเงี้ยก็คิดคำพูดที่มัน
เออเออ อ่า อ่า
mass หน่อยที่คนเขาชอบกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออทุกวันนี้ก็ยังทำคลิปอยู่
อืม ก็ยังทำคลิปอยู่ค่ะ
อยากจะบอกคนที่กำลังตกงานบางคนบอกเอ้ยเรากำลังจะก้าวสู่ออนไลน์อยากจะบอกกับทุกคนว่ายังไง
ค่ะ โอ้จริงๆตั้งมันเริ่มตั้งแต่เด็กที่หนูแบบทำมาหลายอย่างมากเริ่มจากการเป็นพนักงานล้างจานแถวบ้านวันละวันละร้อยห้าสิบแล้วก็เป็นพนักเป็นเป็นพนักงานโลตัสร้านกาแฟต่างๆหนูทำมาหมดงานบริการทุกรูปแบบหนูทำมาหมด
อืม
ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วว่างานมันมีอยู่รอบตัวเว้นแต่ว่าคุณจะอายที่จะทำมันหรือเปล่า นั้นเลย
แค่นั้นแหละ
แค่นั้นจริงๆอย่าอายทำกินคือที่สุดแล้ว
วันหนึ่งมันก็เป็นวันของเรา
ใช่ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณขอบคุณเราแค่มาอัปเดตในรอบสี่ปีแขกรับเชิญของเรา วันนี้มีเงินกี่หลักแล้วลูก
แม่ก็เล็กๆน้อยๆกรุบกริบ
ก็ไม่ลำบากแล้วเนาะ
ไม่ลำบากแล้วค่ะ
อืม
พ่อแม่ก็ happy แล้ว
happy ค่ะ
ยังให้แม่ไปทำสาวโรงงานอยู่ไหม
พีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ไตเติ้ลขึ้นมาเลยลูกขา
ยังไง
แม่ไม่ยอมออกจากการเป็นสาวโรงงานถึงทุกวันนี้เห็นไหมล่ะ
ยังทำงานอยู่
หนูถามว่าแม่ทำไมถึงไม่ออกแม่บอกเลยป่ะเนี่ยแต่ถ้าแม่ถึงอายุเกษียณเนี่ยประกันสังคมก็ให้อีกแสนกว่าบาทบอกแม่แสนหนึ่งหนูทำงานหนึ่งนาที แม่โทรออกเธอแม่บอกไม่ได้คนเราต้องทำมาหากินแม่ไม่ยอมออกหนูว่าเขาคงเหงาแหละเขาเลยไม่ออก
อ๋อ อ๋อ
ขอแสดงความดีใจกับน้องมากๆนะ
ยินดีค่ะ
นะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เก่งมาก
ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้คุณก้อยรัชวินมาเปิดใจ
เก่งมากจริง ค่ะ ค่ะ
จะเป็นเจ้าสาวแล้วนะฮะ
โอ้ใช
ช่วงห่น้าพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้คุณก้อยรัชวินสองทุ่มสิบนาทีวันนี้เราไปกันก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ